สวัสดีครับ ผมนาย jiraphan jina เลขที่ 13 ห้องม.4/1 ครับ วันนี้ผมจะมาอ่านออกเสียงร้อยแก้วแบบบรรยายครับ ในหัวข้อความแตกต่างระหว่าง Forex และ Binary Option ครับ Forex คือตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ โดยเทรดเดอร์ในตลาด Forex เก็งกำไรจากคู่เงินด้วยการซื้อมาในราคาที่ถูก และขายไปในราคาที่แพงกว่า ในการซื้อขายในแต่ละครั้ง คุณจะต้องซื้อขายผ่านโบรกเกอร์ Forex โดยโบรกเกอร์เหล่านี้จะนำคำสั่งซื้อของเทรดเดอร์เข้าไปสู่ตลาดกลาง โบรกเกอร์เป็นเพียงตัวกลางนำคำสั่งซื้อของเทรดเดอร์ไปสู่ตลาด โดยโบรกเกอร์จะเก็บค่าบริการกับเทรดเดอร์ด้วย เรียกว่าค่า spread Binary Option คือการเก็งกำไรรูปแบบใหม่ แต่มีความคล้ายคลึงกับการพนันไม่น้อย ทางโบรกเกอร์จะนำเอาราคาจากตลาดจริง ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นหรือตลาด Forex โดยโบรกเกอร์จะให้เทรดเดอร์ทำกำไรว่าราคาจะขึ้นหรือลงในช่วงเวลาที่กำหนด โดยทางโบรกเกอร์จะเก็บคำสั่งซื้อของเทรดเดอร์เอาไว้ หากเทรดเดอร์ทายถูก โบรกเกอร์ก็จะจ่ายเงินให้คุณ หากขาดทุนโบรกเกอร์ก็จะได้รับกำไร Binary Option เป็นการลงทุนที่สามารถเลือกระยะเวลาสั้นหรือยาวได้ตามที่ต้องการ มีสินทรัพย์ให้เลือกอย่างหลากหลาย มีวิธีการเทรดที่ง่าย เหมาะสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยลงทุนมาก่อน ทุนในการเทรดไม่จำเป็นต้องสูงมาก ถ้าคุณเลือกการเทรดในระยะเวลาสั้น ก็เพียงแค่วิเคราะห์ว่าควรเลือกเทรดสินทรัพย์ตัวใด และตัวผู้เทรดเหมาะกับช่วงเวลาเท่าไหร่ เพียงเท่านี้ก็สามารถเทรดและทำเงินได้เลยทันที ตัวเลือกมีให้ใช้หลายแบบแต่ก็เข้าใจได้ง่าย ส่วนทางด้าน Forex จะเป็นการลงทุนที่มีความคล้ายคลึงกับหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ ทุนในการเทรดเริ่มต้นจากจำนวนน้อยได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ มีให้เลือกเทรดระยะสั้นและระยะยาวเหมือนกัน แต่วิธีการเทรดจะค่อนข้างยากกว่า มีความเครียดในการเทรดสูงกว่า เพราะพลาดเพียงนิดเดียวก็อาจจะต้องเสียเงินที่ลงทุนไปทั้งหมด ตัวเลือกมีให้ใช้มากกว่า Binary แต่ตัวเลือกของ Forex จะให้ความคุ้มค่าในการลงทุนที่ดี และถ้าคุณเทรดได้จะได้รับกำไรมหาศาลเลยทีเดียว ขอบคุณครับ